ท็อตแนมฮอตสเปอร์ยังไม่ประสบความสำเร็จในการแต่งตั้งเฮดโค้ชรายใหม่ ขณะที่รายชื่อตัวเต็งในวงการรับพนันก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เบทแฟร์ร้านรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษเปิดราคาให้เอริกเทนฮากโค้ชชาวดัตช์ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นตัวเต็งผู้จัดการทีมคนใหม่ของสเปอร์ตามมาด้วยมาริซิโอ โปเชติโนโค้ชชาวอาร์เจนตินที่โดนปลดก่อนแต่งตั้งโชเซ่ มูรินโญ่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า ภายหลังการเจรจากับอันโตนิโอคอนเต้อดีตเทรนเนอร์ของอินเตอร์มิลานล้มเหลวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเทนฮากกลับมาเป็นเต็งหนึ่งอีกครั้งในราคา สิบสองต่อห้า ตามด้วยโปเชติโน่ที่ราคา สามต่อหนึ่ง ส่วนที่รองรองลงมาก็มีโรเบโต มาร์ติเนสเทรนเนอร์ทีมชาติเบลเยียม หกต่อหนึ่ง แกมพอตเตอร์กุนซือไบรตัน เจ็ดต่อหนึ่ง อันโตนิโอคอนเต้ แปดต่อหนึ่งคริสตอฟ เกาติเย่อดีตเทรนเนอร์ของริว สิบเอ็ดต่อหนึ่ง เอ็ดดี้ฮาวอดีตผู้จัดการทีมบอร์นมัธ สิบสองต่อหนึ่ง ดิดิเย่เดชองผู้จัดการทีมชาติฝรั่งเศส สวนโชเซ่มูรินโญ่แบบสุดเจ็บว่าเขาคุมท็อตแนมฮอสเปอร์ล้มเหลวหลังโค้ชโปรตุเกสพูดว่าถ้าฝรั่งเศสไม่ได้แชมป์ยูโรมันคือความล้มเหลว มูรินโญ่ไปให้สัมภาษณ์ผ่านเดอะซันว่าผมมองไม่เห็นจุดอ่อนของฝรั่งเศสแต่ถ้าผมเลือกทีมที่จะคว้าแชมป์ทีมนั้นคือพวกเขาเพราะนี่คือกลุ่มนักเตะที่ยอดเยี่ยม พวกเขาต้องคว้าแชมป์ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นศึกยูโรที่ล้มเหลว ผู้สื่อข่าวของเทเลฟุตจึงยกประเด็นนี้ไปถามเดชองก่อนที่เจ้าตัวจะตอบกลับมาว่า ผมคิดว่าทีมสเปอร์ของมูรินโญ่ก็เป็นแบบนี้นะแต่พวกเขาก็ไม่ได้แชมป์ ใช่เราคือทีมเต็งในฐานะทีมแชมป์โลกมันไม่ใช่ความกดดันมันคือความจริงเราจะไม่เถียงว่าฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในทีมเต็ง แฟนบอลจำนวนมากออกมาแสดงความไม่พอใจหลังซงเฮอร์มินแนวรุกตัวเก่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์มีชื่ออยู่ในทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ เป็นครั้งแรกในชีวิตการค้าแข่งของเขาแต่กลับไม่มีชื่อของเจ้าตัวอยู่ในทวิตแสดงความยินดี ซงเฮอร์มินกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ซึ่งยิงไป สิบเจ็ด ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์กลายเป็นนักเตะเอเชียคนแรกที่ได้รับการเสนอชื่อให้ติดทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกและเขาเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวจาก สิบเอ็ด คนในปีนี้ที่ถูกมองข้ามในทวิตจากบัญชีทวิตเตอร์ของ พี เอฟ เอ ทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษของ พี เอฟ เอ ได้แก่ ทวีตดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นก่อนที่จะ list รายชื่อนักเตะเพียง สิบ คนจาก สิบเอ็ด คนที่ได้รับเลือกจากเพื่อนร่วมอาชีพของเขาได้แก่เอเดอร์สัน ชูเอา กานเซโล จอห์นสโตน รูเบดิอาร์ต ลุคชอ เควินเดบรอย อินคายกุนโดกัน บรูโน่ แฟร์นันด์ แฮร์รี่เคน และโมเมดซาลาห์ซึ่งทั้งหมดถูกรวมอยู่ในนั้นและโพสต์จบลงด้วยการแท็กสโมสรของผู้เล่นเหล่านั้นคือแมนซิตี้ แมนยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล และสเปอร์ ขณะที่ซงเฮอร์มินไม่มีบัญชีทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการ เช่นเดียวกับสองแข้งจากแมนซิตี้อย่างจอห์นสโตนและชูเอากาเซโล แต่ทั้งคู่กลับยังมีชื่ออยู่ใน list การนี้ เลยทำให้แฟนๆของซงเฮอร์มินต่างออกมาชี้เห็นถึงข้อผิดพลาดดังกล่าว และตั้งคำถามว่าทำไมทวิตจึงไม่ถูกลบและโพสต์ใหม่ เพื่อรวมเอาชื่อของซนเฮอร์มินลงไปด้วย เกือบสองชั่วโมงแล้วจะไม่ลบโพสต์จริงๆอีกหรือ หรือแม้แต่จะขอโทษ Thailand Spurs Official Supporter Club เขียนไว้แบบนั้น โดยมีผู้ใช้คนอื่นมากมายที่ร่วมสะท้อนความรู้สึกของพวกเขา ปัจจุบันซงเฮอร์มินวัย ยี่สิบแปด ปีกำลังทำหน้าที่ให้กับทีมชาติเกาหลีใต้ ที่ลงทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย โดยซงเฮอร์มินมีรายงานว่าปัจจุบันกำลังพิจารณาข้อเสนอฉบับใหม่จากสเปอร์ ได้บอกกับสื่อในประเทศว่าเขากำลังจดจ่ออยู่กับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมากกว่าอนาคตของแฮร์รี่เคนที่ขอย้ายออกจากสโมสร เควินเดอบรอยน์กองกลางทีมชาติเบลเยียมของแมนซิตี้คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีประจำฤดูกาลจาก พี เอฟ เอ ไปครอง โดยกลายเป็นนักเตะคนที่สามในหน้าประวัติศาสตร์ สี่สิบเจ็ด ปี ต่อจากเทดดี้องรีและคริสเตียโนโรนัลโดที่รางวัลนี้สองซีซั่นติดต่อกัน จอมทัพทีมชาติเบลเยียมวัย ยี่สิบเก้า ได้รับเสียงโหวตเหนือแฮร์รี่เคนและบรูโน่แฟร์นันด์และสามนักเตะเพื่อร่วมสังกัดอย่างอินคายกุนโดกัน ฟิลโฟเดน และดูเบดิอาร์ เดบรอยน์เปิดใจหลังได้รับรางวัลว่า จริงๆแล้วเพื่อนนักเตะที่เลือกผมให้ได้รับรางวัลนี้ หมายความว่าผมทำผลงานได้ดี ผมกลายเป็นผู้นำทั้งในและนอกสนามมากยิ่งขึ้น ผมเรียนรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับตัวเอง แนวทางการเล่นของทีม และสิ่งเหล่านี้ช่วยผมในอนาคต